ตอนนี้เรามาที่บ้านเตาถ่านนะคะ เป็นขนมจีนคาเฟ่ นะคะ แต่ว่าแต่เรามาเราไม่ได้กินขนมจีนเนาะ เราสั่งข้าวคลุกกะปิมา
มีหลายอย่าง
นี่นะคะ สวยมีหลายอย่างมีอาหารตามสั่ง ขนมจีนก็มีเยอะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะ
โอ้กินเจ้าเจ้า ลูกชิ้น
คลุกก่อน
บ้านเตาถ่าน
คลุกก่อน
คาเฟ่
อันนี้เขาบอกว่าเมนูเด็ดเขาใครไอ้นี่ขายดีกว่าเพื่อนค่ะเขาบอก ขนมไอ้ข้าวคลุกกะปิเขาขายดีที่สุด
นั่นแหละเราจะกินรับตั้ง
เดี๋ยวเราก็จะได้ดูว่ามันจะ
เดี๋ยวเขาร้างโรบานกวันแค่จ้า ยินก็ต้องบาดหัวใจถึงไป ขอคำกระบิดดังเขาเคยเป็นในใครเมื่อยินกินอยากเช่นดินไหล จึงดำเทนตึงลังดีพับสักลาให้ถือความมาอยากนี้ไม่เคยว่าแฟนไปตัวผู้ฉันรักยินเป็นดิชา หาพิกบิงไปเทียนนี้รู้ต้องนา เอิ้นไม่ช่างนอไรฉันใจ กินและสุขใจเธอไม่เคยพัง ถ้าเป็นกระบิงยิงรวนและคอนแค่รับมาที่ใหม่ ทุกครั้งมันไม่เคยได้ดี เขียนเส้นทางไว้อย่าให้หล่น ร้านในซอยแค่พากำลังคนเตาถ่านความคงติงกับใจปัญหาเราลามเราคิดฝ่าหาให้เจอ ไม่บายสอนต้องเมืองมาไม่คนเขาพูดกับปีที่มีอะไรเจอเธอคู่ใจยับตุ้มยังตั้งใจยังต่อแทนแบบนี้ คนไหนคิด เลยหน่อย โอ้น่าจำนอไรจนใจ กินและสุขใจ เธอไม่เคยทำถ้าเป็นกับปีมันรอแต่คนค้าทำมอเพียงใหม่ จบครั้นไม่เคยดี